สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับ ก็จะขอ สวัสดีปีใหม่ไทย และขอแสดงธรรม หมวดเบาๆนะครับ เพราะว่าเราจะพูดถึงนิวรณ์อันหนึ่งนะครับคือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย คือเราจะได้ยินบ่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความลังเลสงสัย แต่เราก็ไม่ค่อยมีใครอธิบายให้ฟังนะครับ พอดีวันนี้สำนักก็จะ อธิบายหมวดธรรมข้อเดียวคือวิจิกิจฉาแบบ ง่ายๆเบาๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอท่านผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวิจิกิจฉาคือหนึ่งในนิวรณ์ห้าประการ ที่อยู่ในจิตของเรานี้นะครับ สำหรับผู้ที่จะทำสมาธิ หรือจะทำสมถภาวนา ก็จะต้องข่มนิวรณ์ไม่ให้กำเริบเสบสารใช่ไหมล่ะครับ หรือจะต้องหาวิธีแก้หรือ กำจัด ไม่ให้นิวรณ์กำเริบขึ้นแล้วก็ทำจิตให้เข้าไปสู่ความเป็นสมาธิได้ เพราะฉะนั้นการกำจัดนิวรณ์ทั้งห้าประการนี้ทางสำนักก็เคยบรรยายไปแล้ว แต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงวิจิกิจฉาหมายถึงลังเลสงสัย ลังเลสงสัยนี่คือลังเลสงสัยอะไรบ้างล่ะครับ คือลังเลสงสัยในอดีต ห้าอย่าง ลังเลสงสัยไปในอนาคตห้าอย่าง ลังเลสงสัยไปในปัจจุบันนี้หกอย่าง เป็นสิบหกอย่างความลังเลสงสัยเป็นไฉน ลังเลสงสัยในอดีต ก็คือลังเลสงสัยว่า เราได้มีแล้วหรือหนอในชาติก่อน คือแปลง่ายๆก็คือ มีอยู่ บ่ในชาติก่อน นะครับ มีอยู่ไหมหนอในชาติก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนลังเลสงสัยข้อที่สองในอดีตก็คือ หรือว่าเราไม่ได้มีแล้วในชาติก่อน แปลง่ายๆก็คือว่าหรือว่าชาติก่อนเราไม่มีนั่นเองนะครับ ส่วนสงสัยข้อที่สามก็คือ ถ้าเรามีแล้วในชาติก่อนเราเป็นอะไร นะครับคือคิดไปก็คิดไม่ออกใช่ไหมล่ะครับ ส่วนข้อที่สี่นี้อีก ถ้าเรามีแล้วในชาติก่อน เรามีรูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไรก็นึกไปถึงรูปพรรณสันฐานใช่ไหมล่ะ ข้อที่ห้าเนี่ย เราเป็นอะไรแล้ว จึงได้เป็นอะไรอีกในชาติก่อน คือนึกลึกลงไปนะครับถ้ามีเราอยู่ในชาติก่อนแล้วชาติต่อก่อนลงไปอีกมันเราเป็นอะไรนั่นเอง ความสงสัยเหล่านี้ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าเรามีกายหยาบไม่ใช่ทิพย์ สงสัยยังไงมันก็นึกไม่ออกใช่ไหมล่ะนอกจาก ท่านจะได้ระลึกชาติได้หรือเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณนู่นน่ะ ลำพังมนุษย์ธรรมดานี่ก็ คิดไปก็สงสัยอยู่อย่างนั้นเนี่ย นี่เรียกว่าสงสัยในอดีตห้าอย่าง ต่อมาก็ลังเลสงสัยในอนาคตอีกห้าอย่าง สงสัยในอนาคตเป็นไฉน ข้อที่หนึ่ง เราจะมีหรือหนอในชาติหน้า ก็คือเราจะได้เกิดอีกหรือหนอนั่นเองนะครับ ข้อที่สองหรือเราจะไม่มีในชาติหน้า แปลแล้วก็คือว่าหรือเราจะไม่ได้เกิดอีกนั่นเองนะครับ ข้อที่สามก็คือเราจะมีในชาติหน้า แล้วเราจะเป็นอะไร นี่ก็สงสัยใช่ไหมล่ะเพราะไม่รู้ว่าถ้ามีจริงแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรนั่นเอง ข้อที่สี่ ถ้าเราจะมีในชาติหน้าแล้ว เราจะมีรูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไร ก็สงสัยว่า ถ้าเกิดชาติหน้าแล้วเนี่ยเราจะมีรูปพรรณสันฐานเป็นยังไงนั่นเองคือสงสัยในรูปพรรณสันฐานว่าจะเป็นรูปยังไงนั่นเอง ข้อที่ห้า เราจะเป็นอะไรแล้วจะเป็นอะไรอีกต่อไป ก็แปลแล้วก็คือว่าถ้าไปเกิดอีกใช่ไหมล่ะ แล้วจะตายไปแล้วก็จะไปเกิดอะไรเป็นอะไรอีกหนอต่อไปนั่นเอง ความสงสัยในอนาคตก็ตามนะครับไม่สามารถนึกไปล่วงหน้าได้เพราะไม่มีญาณระดับ ทิพย์นะครับเราเป็นกายหยาบ วิจิกิจฉาก็เลยครอบงำเราได้นะครับ ส่วนข้อที่ลังเลสงสัยใน ปัจจุบันหกอย่างเป็นอย่างไร มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมีอยู่หรือหนอ ก็คือเดี๋ยวนี้ใช่เราไหมนั่นเองนะครับ ข้อที่สองหรือว่าเราไม่มีในเวลานี้ ก็คือหรือว่าไม่ไม่ได้ไม่ใช่เราก็สงสัยนะครับตัวตนนี้มันเป็นเราจริงไหมนั่นเอง ข้อที่สาม ถ้าเรามีอยู่เดี๋ยวนี้เราเป็นอะไร คือเราเป็นใครเป็นอะไรใช่ไหมล่ะ จะเป็นชาวนาพ่อค้าหรือว่าเราเป็นอะไรในร่วมอยู่ในสังคมโลกนี้ใช่ไหมล่ะ เขาจัดอยู่ในกลุ่มไหนเป็นอะไรนั่นเอง ข้อที่สี่ถ้าเรามีอยู่เดี๋ยวนี้แล้วใช่ไหมล่ะ เราเป็นอย่างไร คือมีรูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไรนั่นเอง ข้อที่ห้า เราเป็นสัตว์มาแต่ไหนสัตว์ในที่นี้ก็หมายถึงดวงวิญญาณนะครับสัตตยะ คือเรามาแต่ไหนจึงมาบังเกิดในที่นี่นั่นเองก็สงสัยนะครับ ข้อที่หกเนี่ยแล้วเราจะไปบังเกิดที่ไหนอีก นี่สงสัยในข้อที่หกนะครับในปัจจุบันที่เราคิดนี่แหละ คือเมื่อตายไปแล้วเราจะไปเกิดที่ไหนอีกหนอนั่นเอง อันนี้เรียกว่าวิจิกิจฉาลังเลสงสัย สิบหกประการที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถคิดทะลุปูโป่งให้สรุปได้ คิดไปก็ ไม่สามารถสรุปได้นั่นเองเพราะเราไม่สามารถย้อนอดีต ไปดูได้ใช่ไหม ล่วงรู้ถึงอนาคตได้ เป็นอย่างไงนั่นเองเพราะว่าญาณของเราไม่ถึง นั่นเองข้อวัดปฏิบัติในระดับ ญาณชั้นสูงไม่ถึงนั่นเองคือระลึกชาติยังไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วท่านก็ตรัสว่าธรรมคู่ปรับที่จะกำจัดวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยนี้ ก็มีอยู่นะครับ ธรรมคู่ปรับ ความลังเลสงสัยก็คือโยนิโสมนสิการธรรมโดยแยบคาย หรือนึกโดยแยบคายนั่นเองนะครับ นึก โดยแยบคายเป็นยังไง ก็คือนึกไปตามไปรูปคำไปนะครับ ด้วยเหตุและผลตามจริง ในธรรมไหนล่ะครับในธรรมชื่อนามรูป หรือขันธ์ห้าอายตนะสิบสองปฏิจจสมุปบาท อริยสัจสี่และพระไตรลักษณ์นั่นเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ธรรมเหล่านี้ทั้งหมดนั้นน่ะ จะทำความเข้าใจในวงเวียนของการเกิดแก่เจ็บตายเห็นไหมล่ะครับ อ่า เกิดเวียนเกิดเวียนตายอย่างไรมีกรรมเป็นแดนเกิดอย่างไงผลของกรรมใช้ไปอย่างไง ธรรมเหล่านี้ก็จะบอกชัดเจนเลยนะครับทั้งตั้งแต่ เกิดขึ้น ตั้งขึ้นแห่งนามรูป มีขันธ์ห้ามีอายตนะสิบสอง ประคบกันใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็เกิดวิญญาณ จากวิญญาณเกิดเป็น สัญญาสังขารเกิดเป็นเวทนา สุขทุกข์จากนั้นเกิดกิเลสตัณหาแล้วก็ทำกรรม ไล่ลงไปเวียนไปเวียน ทั้งฝ่ายเกิด และฝ่ายดับเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง แต่ก็เห็นอริยสัจสี่คือเห็นกองทุกข์ใช่ไหมล่ะเพราะความเกิดเป็นทุกข์ความไม่เกิดก็ ความดับทุกข์คือความไม่เกิดใช่ไหมล่ะ เหตุให้ทุกข์เกิดก็ มีกิเลสตัณหาใช่ไหมล่ะมีนามรูปตั้งอยู่มันถึงเกิดทุกข์ใช่ไหมล่ะ ความดับทุกข์ก็คือไม่เกิดนั่นเองทางให้ถึงความดับทุกข์ก็ศีลสมาธิปัญญา มันก็รวมความรู้อยู่ในนี้หมดเลย เป็นความรู้รอบด้านเลย ในวงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อ พินิจพิจารณาโยนิโสมนสิการตามโดยแยบคายคือนึกไปตามไปลูบคลำไปด้วยแยบคาย คือด้วยเหตุและผลตามเป็นจริงในธรรมชื่อเหล่านามรูปเหล่านี้แล้ว บุคคลผู้นั้นก็จะหายความลังเลสงสัยแล้วทีเนี้ย มันมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามใช่ไหมล่ะ มีการเวียนตายเวียนเกิด ก็จะไม่สงสัยแล้วทีเนี้ย พอไม่สงสัยใช่ไหมล่ะวิจิกิจฉาก็ค่อยๆดับไปบรรเทาลงไป ก็จะไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีความลังเลอยู่ในจิตในใจ ก็จะกำจัดวิจิกิจฉาออกได้นั่นเองแล้วจะทำสมาธิในขั้นลึกเข้าไปได้นั่นเอง บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ